อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook ไอ จี ก็มีนะ ไปกดเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่นกับลูกนะคะ วันนี้นะคะแม่ก็มีของเล่นมาเล่นใหม่ค่ะ นั่นก็คือเจ้าหมึกล่องหนนั่นเอง อันนี้นะคะแม่ซื้อมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ พอดีว่ามันมีงานเอ่อคล้ายๆร้านขายพวกของเล่นแปลกๆนะคะ แม่ก็ได้เจ้าตัวนี้มานะคะ ก็เป็นหมึกล่องหนอ่ามาดูใกล้ๆกันนะคะ เขาเขียนว่าอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเขียนว่า Magic อ่า disappearing นะคะ ink เนาะ ก็จะเป็นรูปคนนะคะ บีบน้ำหมึกใส่หน้าเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ แม่ไม่ได้จะเอาหมึกมาแค่โชว์แบบนี้นะ แต่ว่าคุณแม่จะเอามาทดลองค่ะ และวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะลองเอามาบีบใส่ชุดนักเรียนของน้องซีนค่ะ ดูซิว่าเสื้อนักเรียนของน้องซีนนะคะ จะพังหรือว่าจะรอดนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลย อ่า นี่แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะนั่นก็คือเจ้าหน้าตาขวดนี่นะคะ ก็ขนาดเนาะก็ประมาณหนึ่งออนมั้ง อืมเขาบอกว่า not for use in eye อ่าห้ามฉีดใส่ลูกตานะคะ แต่ว่ารูปนี้เขาลูกตาเต็มๆ คืออะไร โอเค ในนี้ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาลองมาเปิดฝากันเลยค่ะ อ่า และนี่นะคะ อู้ ดูสิคะ น้ำหมึกมันเป็นสีม่วงๆอ่ะ อุ้ยเริ่มน่าสนุกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทดลองกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็น้องซีนก็ใส่ชุดนักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนแล้วนะคะ ไปเรียนพร้อมยัง
ยังยังไม่เปิดเทอม
<laughs> และนี่นะคะ เต็มยศนะคะกางเกงแน่นมาก แน่นแบบ จะระเบิดยังไงกางเกง โอเค แล้วนี้นะคะ เราก็จะเริ่มทำการสาดหมึกใส่ชุดนักเรียนน้องซีนค่ะ น้องซีนพร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาแล้วนะ
แต่ว่าถ้ามันเปิดคุยกับยายเองนะ คือรู้จะไม่เคลียร์อะไรเลยรู้จะนั่งดูทีวีอย่างเดียว
แกอย่าบอกยายสิ เอายาคะหนึ่งสองสาม อุ้ยนี่ อุ้ยเต็มเลย
ไอ้ผ้าเช็ดหน้าลูก
เอ้ย อุ้ยเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ
เอ้ยมาเลยไหมนะ
เรียน
เทมากสิ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่เอาขอสนุก
เป็นยังไงบ้าง
ขอสนุกหน่อย
อ่ะบีบบีบบีบใส่เสื้อตัวเอง
อย่า รู้สึกเปียกๆอ่ะ
เปียกไหม เปียกสีพ่อต้องสาดใส่ เป็นไง จริงดูดิ
แล้วแขนตรงเนี้ยลูกอะหายไปเลย
อันนี้ เพชรน่า ไหนดูดิดูดูตรงแขนตรงนี้ดิ
อ้าว
ไหนดูสิเอ้ยมันหายจริงๆมันจางลง
หายไปแล้ว
เฮ้ยเอาไปเล่นโรงเรียนสบายเลยเนี่ย อ่าได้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 
แบบ
จะมาสาดใส่สกุชชี่กันนะคะ อ่าอ่าอีกทีนึง
ยา
พอพอโอ้ยเยอะ เยอะมากเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะค่อยๆแห้งไปหรือเปล่า
ดูนี่สิ
เออเยอะมากเลยอ่ะ
แม่มันยังไม่หมดอีกอ่ะ
อุ้ยขวดหนึ่งนะคะใช้ได้เยอะมาก เล่นได้หลายครั้งมากสิบบาทนี่คือคุ้มมาก เดี๋ยวนะแม่จะลองดูซิว่ากี่นาทีมันจะหายไป
ห้าร้อยล้านปี
จุ้ยเต้นยังไงเต้นยังไงเอาจุ้ย
เอาแล้ว แต่เราที่เอา
เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่า เป็นอะไรครับ
สกุชชี่อุนจิ
กระจิ้งฉี่อุ้ยเสื้อยังไม่แห้งเลยอ่ะสงสัยตรงนั้นจะไม่แห้งหรือเปล่ามันหนา
เนี่ยตรงเนี้ย
เออ
มันตั้งนานมากเลยนะ
มันไม่ห้ามแห้งเลยอ่ะเอาแล้วซีน
แม่แม่เคลียร์เองอะ
ซีแหละเป็นคนลาดตรงนั้น
เหลือตรงเนี้ยแม่
ตรงนี้น้องซีนเป็นคนลาดเดี๋ยวตรงนี้น้องซีนเป็นคนลาดน้องซีนแม่จะฟ้องยาย
ตรงนี้มันหายหาย
น้องซีนเล่น
อะไรตรงนี้มันหายหายไปแล้วแป๊บเดียวก็หายแล้วอันเนี้ยยังไม่หายเลยเลยเนี่ย
โดนแน่ๆโดนโดนโดนแน่ๆ
อะไร อ่ะแล้วติดไม่ได้
ไหนดูตรงนี้หายยังดูสิ เออตรงนี้หายไปแล้วนะคะ พี่เราแกล้งคุณพ่อดีกว่า
ตรงเนี้ย อันเนี้ยใครทำเนี่ยตรงเนี้ยใครทำ ตรงเนี้ยแป๊บเดียวเนี่ยมันจางลงอยู่แล้วเนี่ย
เหรอ ใช่เหรอ
อุ้ยเอาแล้วจุยอุ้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 ยเอา
ค่ะตอนนี้นะคะแห้งหมดแล้ว ว้าวของพี่ซีพาชิน่านะคะก็นี่แห้งเรียบร้อยแล้วไหนดูเสื้อพี่ซีนสิครับ
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆสามารถเอาไปแกล้งเพื่อนได้
แต่ว่า แกล้งนิดเดียวนะเพราะมันยังมีความเปียกอยู่นิดนึงหายไปแค่นิดเดียว
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเปียกเนี่ยเขาแม่จับหน่อยซิยังเปียกอยู่ปะ อ๋อมันยังเปียกชื้นมันเปียกน้ำเลยนะคะ
เปียกน้ำแค่ไม่มีน้ำเฉย
ดูสิ ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือร่องรอยเลย โอเค สำหรับวันนี้นะคะแม่กิ่งน้องซีนนะคะก็ขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้มีอะไรกิจกรรมอะไรเอามาเล่นกันก็อย่าลืมมากดติดตาม subscribe กันนะสำหรับวันนี้นะคะน้องซีนอร่อยไหมลูก <laughs> สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย